เอามาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะ มาดูหลักวิธีการที่จะนำไปใช้ในองค์กรของตนเองนะคะ แล้วก็เป็นการบริหารพนักงานได้ถูกต้องด้วยนะคะ อย่างสมอ.เขาเยี่ยมชมสถานประกอบการบริษัท OTANI เรเดียลค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทคนไทยนะคะ ที่มีการนำมาตรฐานแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะภาคอุตสาหกรรมหรือว่ามอก. 9,999 มาใช้ค่ะ นายธวัชผลความดีเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมได้เปิดเผยว่ากระทรวงอุตสาหกรรมได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ในภาคอุตสาหกรรมโดยมอบหมายให้สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.ดำเนินการกำหนดมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมนั้นนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานและการประกอบธุรกิจบนหลักการของความพอประมาณความมีเหตุมีผลการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีมีความรู้และคุณธรรม ทางนี้เพื่อให้เกิดความสมดุลความมั่นคงความยั่งยืนและมีความสุขนะคะโดยองค์กรไม่จำเป็นต้องกำหนดวิธีปฏิบัติที่เหมือนกันทุกองค์กรแต่ว่าสามารถคิดและทำได้ด้วยตนเองทั้งในภาคการผลิตและการบริการซึ่งมอก. 9,999 นั้นสามารถตอบโจทย์ได้ในทุกมิติและก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อองค์กรหากมีการนำไปใช้อย่างจริงจัง นายเอกชัยลิมปิโชติพงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัท OTANI เรเดียลจำกัดได้กล่าวว่าที่ผ่านมาบริษัทได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเข้ามาใช้บ้างแล้วนะคะด้วยการประหยัดน้ำประหยัดไฟแล้วก็การใช้สิ่งของให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งนี้ยังได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยการปลูกไม้ยืนต้นและไม้กินได้โดยรณรงค์ส่งเสริมให้พนักงานปลูกผักสวนครัวและส่งเสริมให้มีอาชีพเสริมแต่เมื่อบริษัทได้เข้าร่วมโครงการกับสมอ.และได้เรียนรู้หลักการและวิธีการอย่างจริงจังโดยนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจและการดำเนินชีวิตของพนักงานแล้วนะคะทำให้ได้เห็นว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นสามารถนำมาปรับใช้กับภาคธุรกิจหรือภาคอุตสาหกรรมตลอดจนการใช้ชีวิตประจำวันของพนักงานได้เป็นอย่างดีโดยบริษัทได้ใช้หลักในการคิดก็คือการหาโอกาสหาอุปสรรคและหาความเสี่ยงในการดำเนินการซึ่งช่วยให้องค์กรสามารถเตรียมความพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้รวมถึงช่วยให้บริษัทสามารถวางแผนการดำเนินงานล่วงหน้าทั้งระยะสั้นและระยะยาวได้เป็นระบบค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้ร่วมมือกับทางหุ้นส่วนของเรานะครับบริษัทซาฟโก้ที่เป็นหุ้นส่วนในการลงทุนที่บริษัท OTANI เรเดียของเรานะครับและตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เริ่มมีการประชาสัมพันธ์นะครับในสื่อต่างๆที่เกี่ยวกับ อุตสาหกรรมยางนะครับเราได้เริ่มมีการเปิดตัวเริ่มมีการทำโฆษณานะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีไปจัดงานที่ประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็ ไปจัดงานที่อิตาลีนะครับแล้วเราก็มีไป เปิดบูธของเราที่ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ดูไบด้วยครับ สิ่งที่เราพยายามขาย สินค้าของเรามาตลอดก็คือว่าเราขายในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยางของ OTANI แล้วเนี่ยราคาเราอาจจะไม่ได้ต่ำที่สุดนะครับแต่ performance ของเราเนี่ยเราต้องอยู่ในระดับต้นๆนั่นหมายถึงว่าถึงแม้ลูกค้าจะจ่ายแพงกว่านะครับแต่ไม่ได้จ่ายแพงมากนะครับแต่ว่าได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ดีเยี่ยมครับ